โอ้ อุ้ยนก อุ้ย อุ้ยพี่ไว้เจอเลยโอ้ทุ่งกังหันนะครับ
นกใหญ่มาก
อ่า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 มาดูมาถ่ายรูปเร็ว อ่าไปไป
อ่าดูที่หน้าดูที่หน้านกอะไร
มันหลุดตก อ่ะไปไปไหนดูสิ
มีหมา นั่นนี่ไงหมา
โอ้ยมีหมาด้วยโอ้โห เอาพี่ไบร์ทมามาดูนกเร็ว นี่ นกใหญ่ไหมลูก หืม
น่ะ
ไหนไปดูสิไหนขึ้นไปจับเลย จับได้มามาพ่อพามาจับเร็ว นี่นี่จับนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับเล็บจับเล็บ อ่ะพี่ไบร์ทขึ้นไปถ่ายรูปไป หันหน้ามาหาพ่อนะ อ่ะหันหน้ามาหาพ่อเร็ว พี่ไบร์ท ชูนิ้วด้วยหนึ่งสอง โอเค นี่ตรงนี้มีอะไรนี่ ไหนมาดูสิ ไหนมาดูสิ
อันนี้อะไร
ไหนมาดูสิ
อันนี้อะไร
บาดาลไหนดูสิไหนมีน้ำไหมไหนขึ้นไปดูสิโอ้ นี่ไว้อยู่ที่ทุ่งกังหันห้วยบงนะครับไหนมีน้ำไหมว้ายไม่มีน้ำเลยนี่นี่มีขันอะไรนี่
ขอนานไหนพี่ ขอขอนานใหญ่
อืม อ่ะไปดูข้างในดีกว่าป่ะ
ไม่มีน้ำเลย
อ่ะมาพ่ออม
ตาตูด
กระโดดเลย นี่นี่พี่ไว้มายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้นะ
ดินดิน
อ่ะยืนเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้
เหมือนเป็นนก
ปวดฉี่ไหม อ่ะพี่ไบร์ทอ่ะถ่ายรูปยกมือขึ้น หนึ่งเย่ อ่ะชูนิ้วชูนิ้วสนุกไหมครับ เย้ อ่ะไปดูแพะป่ะ นี่มีแพะข้างในด้วย
แล้วก็ให้ แล้ว
อ่ะเดินเดินมาเดินมาเร็วเดินมาทางนี้
แล้วก็เอาเอาขาให้แพ้หน่อย
เอาอะไรนะ
เอาขาให้แพ้หน่อย
อาหารให้แพะ อ่ะลงมาเร็ว
นายอ้าว
เอามามามา
ให้ให้พี่ไหม แล้วก็ไปไปดู
อุ้ยอุ้ย
อ้าว แล้วก็ไปดูนก
อ่าอ่าไปดูไปดูนกป่ะ
นกบิน นกสีสัน
เอาว่าค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน เดินเข้าไป
นะ
เอาเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
ไงนก
ไหนไหนนกไหน
ไงนก
ไหนนกไหน
นก
นกอะไรเอ่ย
นี่ไงนก
เอาเอาเดี๋ยวลน
นก
นู่นหนูเข้าไปดูแพะข้างในน่ะ
น่าแพะ
อืม มีแพะด้วย ไหนพี่ไบร์ทมีแพะด้วยเหรอครับ
อ้าว แพะมาอยู่ตรงนี้เอง ไอ้เห็นว่ามัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีนกจริงด้วยเหรอพี่ไบร์ท
ต้อง
พี่ไบร์ทเห็นนกจริงด้วยเหรอ เอาเอาเดินมานกมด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 
นี่ไงแก
เอ้า พี่ไบร์ทอยู่กับฝูงแกะ เอาขึ้นขี่ไหมขึ้นขี่ไหม
อ้าว
เอาขึ้นขี่แกะไหมลูก
ไปอยู่ข้างในกัน ไปอยู่ข้างในกัน
ไหนไหนพี่ไบร์ทหันหน้ามา ไหนขี่แกะตัวนี้ลูก
ไงนั่นนะเอ้าแอร์ตรงนี้ แต่แต่ แต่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  อันนั้นมาดูอันนี้หน่อย
ดูอันไหนลูก
นี่ไงอันนี้นี่ตัวตาตานะ
อู้ มีแกะตัวใหญ่ด้วย
เอ้าอันนี้ แกะปาก
อืม อันนี้แกะสีอะไร อุ้ย อุ้ย พี่ไบร์ทขี่แกะ <laughs> ไหนหันหน้ามาพ่อ หนึ่ง สอง อ่ะชูนิ้ว พี่ไบร์ทมาขี่ มาขี่ตัวนี้ดีกว่า
แต่จับ
นี่
อันนี้ไม่
นี่
ไม่ไม่กลับมาหัวหลวงอ่ะ
พี่ไบร์ทมาขี่ตัวนี้เลย
มาดู
อ๋อ อันนี้มัน
จะ
กำลังกินอาหารนี่ไง กินอาหาร โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหนพี่ไบร์ท
จะไม่เอาหัวข้างความ
นี่ไงกำลังจะกินหญ้า นี่ไงลูก เห็นไหม แกะกำลังจะกินหญ้าครับ ไหนดูซิ เอาขึ้นขี่ซิ ขึ้นขี่ได้ไหม
ทีไม่ได้เลย
เอาขี่ตัวโน้น
ทีตรงนี้
เอามา อุ้ยข้างหน้ามีอะไรบ้างนี่ ไหนมาเดินมาดูซิ อู้เห็นกังหันด้วย <coughs> ไหนเดินดู อ่าเดินไป <coughs>
น่าดังขอนไหนมา
มีกี่อัน มีกังหันกี่อันลูก หืม โอ้ อุ้ยนี่เดินไปตรงนี้มา อืม พี่ไบร์ทกังหันเยอะไหมลูก
ที่มันเห็น
ไหนกังหันอันเล็กไหม
เป็นที่ดัง
กังหันอันเล็กหรือกังหันอันใหญ่
ดัง ดัง
อ่ะไปยืนอยู่ตรงตอไม้น่ะ ไปยืนตรงตอไม้แล้วก็ถ่ายรูปน่ะ ไปยืนตรงก้อนหินนะลูก
นี่นะ
นั่นก้อนหินก้อนหิน ก้อนหินตรงนั้นน่ะเห็นไหม อ่ะเดินไป อ่าหันหน้ามาลูก หันหน้ามาหาพ่ออาม หันหน้ามาเต็มเต็ม อ่ะชูนิ้วหนึ่งสอง สองนิ้วเลยสองนิ้วเลย หนึ่งสองเย่ ว้าวกังหันใหญ่ไหมลูก อืม
อ้าวลื่นเหรอ ฉี่ไหมลูก
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye โอ้โห
เก่งจัง
bye bye
เนี่ยมีแต่คุณแม่โบน่ะแต่
ครับ